กินเลยกินเลยกินเลย เอาน้ำมาให้ด้วย อย่าไปแย่งของเขาตัวใหญ่แย่งเพื่อนหมดเลย เห็นว่าตัวใหญ่ก็แย่งเขาหมด ตัวเล็กไม่ได้กินเลย กิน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  ให้ตัวเล็กก่อน เอาตัวเล็กเอาตัวเล็กอ่ะ เอาตัวเล็กอ่ะ ตัวใหญ่มันก็แย่งกินหมด ไม่รักกันเลยกัดกันดีจัง มาเร็วมาเร็วเร็วกินข้าวเร็ว ระวังรถเหยียบ โอ้โอ้หยุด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  ไปแล้วนะ